สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในแบบเข็นคนอ้วนนะคะตอนนี้ผมก็กำลังจะดันเลยนะคะ
โอ้โหมาถึงนี่ไม่ให้ป้าเลือกเลย ให้ป้าเป็นคนถูกดันตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ย แล้วข้าวเพิ่งกินจนอิ่มเนี่ยอ้วกแทบแตก เอาช้อน โอ้โหเข็นอ่านเลยได้
ผมได้บ้านใหม่นะคะ
ป้าขอหยิบเพชรก่อนนะ ผมก็จะได้ของ เพชรอันนี้มันดีอันนี้มันดีอันนี้มันดี นั่นไงของแท้เอาละเอาดันเรื่อยๆลูกเอา
เอา
พักก่อนพักก่อน
ไป ก่อน
เอ้ยเจ็บจนได้
เฮ้ย
ดีๆหน่อยลูก ลองดูนะลองดูอัพอัพอัพ เปิด เดี๋ยวป้าได้นะได้นะได้คะแนนนะเวลามันได้อยู่ นี่รับของอีกเพิ่มเติมอีก25จะมันดีนะเอ้ยช้อน บอกตรงนะจุกมาก ดูขาปลายังห้อยต่องแต่งเลยดิ๊กเลย ห้อยเป็นขากบเลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมีตัวเล็ก ป้ามีตัวเล็กอยู่ใน
จริงเหรอ
นี่อ่ะ
เห็นแล้วอีกแล้ว
เออเหมือนว่าเราอยู่ในลูกโป่งนะ
ตอนนี้ผมก็กำลังจะดันนะครับแต่มันดันไม่ไป
เนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังจะดันขึ้นแล้วนะ
กดผิด
นี่นะครับผมก็ กำลังจะ ขึ้นไปแล้วนะครับ
เพื่อนระวังระวัง เยี่ยมมากลูก แต่คือห้ามกิน เพื่อนมาเล่นอย่างนั้นได้ไงอ่ะ แล้วผู้หุ่นนี่เหรอมันเป็นอบี้ไม่ใช่เหรอ หัวที่หัวปั๊มนะดูป้า หน้าชอนนี่
ผมก็กำลังจะดัน
หน้าชอนจ่าๆเลยฮะโอ้ยหน้าชอนหล่อนะใส่หมวกด้วย ไม่ใช่ต้อยหมวกแดงนะ ชอนหมวกแดงฮะอันนี้ เอ้ย
แต่ว่าเราตอนนี้อาป้าต้องไปเองแล้วล่ะอาป้าต้อง
เข้าเหรอ
ใช่อาป้าต้องกิ้งอ่ะ
อ๋อ ยังไงอ่ะเดี๋ยวลองก่อนดิ เออเว้ยเฮ้ยได้เว้ยเออ กินไงต่อมีกุญแจยังไงป้าต้องให้กุญแจป่ะ
แล้วกดให้ฉันเลยนะ
อ๋อปรากฏแล้วมันจะฝั่งนู้นจะเปิดแล้วเราก็กดให้ป้าใช่ไหมสลับกัน อืม ไหนดูสิ
อย่างเงี้ย
เอออ้าว ใครตุยเนี่ยใครตุยเนี่ย
ชอน
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
เอาทำไมรีบอ่ะ โอ้ยจะแย่งนี่เองอ่ะ อ้าว เอา
ไอ้ฟังเลย
เออออกมาให้ป้าบ้างดิ
ไอ้ฟังนางเด้ มาเป็นคนด้วย
ทำไมป้าไม่ได้เลือกเนี่ยทำไมป้าไม่ได้เลือกเนี่ย นี่กระโดดกระโดด
ไปนะครับ ผมก็กำลังจะดั แล้ว ป้าก็เดี๋ยวจริงๆกันดีจริงๆตดเหม็นด้วย
กินตดเหรอเฮ้ยเพื่อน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 เฮ้ยเพื่อนก็ตั้งใจนะเนี่ย ไอ้ตัวนั้นมีหูด้วย อ่ะปึ๊บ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 
ป้าจริง
โอเคอ่ะงั้นป้าลุยเลยนะ ขากบชัด เห็นแล้วอยากกินกบทอดกระเทียมเลย
กินด้วย
กินเป็นเหรอ กินเป็นเหรอเนี่ย
<laughs>
โอ้
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะตายแล้ว อันนี้มันต้องสังเกตดีๆนะ
ตรงนี้สบายมากลูก ป้าเล่นเกมแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆสบายนี่นะฮะคน
เจ๊เหรอ
ต่อไปเป็นฝากน้องชอนด้วยนะ ดีลูกนะไปพักก่อนก็ได้พักตรงสีแดงๆอ่ะไม่ห่วงที่จับ ดีลูกนะดีๆนะ วางลูกนะป้าตกลงไปไม่อยากตกนะ ไม่เพื่อนตามมาแล้วเพื่อนตามมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เพื่อนก็ตั้งใจอยู่นะ ดันชนกันไป
เจ็บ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 
ติดบั๊กติดบั๊ก รับเพชรอีกแล้ว เฮ้ยจอน เอายังไงเนี่ยทีนี้ยังไงเนี่ย ยังไง ดูแล้ว ก้มหน้าก้มตาเข็นอย่างเดียวเอ้า อะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวตามป้าบ้างดิ โอ้โหรีบวิ่งก่อนเลย ป้าได้มาคิวปลาแล้วคิวมาแล้วติดบั๊กเหรอติดบั๊กเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใช่ใช่
อยู่ดีหยุดเลย วิ่งเร็วด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยใครมันเข้ามา โอเคมาอีกแล้ว
ทำไมอย่ามาต้องเป็นคนเขียนเนี่ยอย่าทำตกนะ เป็นคนเขียนแล้วอย่าทำตกนะ
ขอลองมั่งสิเข็นลูกพระจ๋าหน่อยเฮ้ยดูตัวชอนดิ เฮ้ยดูมังกรดิ ไม่ธรรมดาเนี่ยชุดเขาเท่นะมังกรทองซะด้วยมังกรนี่ดูปีกเป็นไงมังกรหาง
ทำไมอย่ามาไม่ได้สักทีนะ
ใจเย็นสิลูก
เพื่อนตามมาแล้วเนี่ย
มาขอจับก่อนเนี่ยจับตัวลูกพ่อก่อนว่าเอ๊เลี้ยงมาอ้วนเร็วจังเลย นี่เอาเลยแล้วกันมาป้าเซียน รอบเดียวจบถึงเลย เดี๋ยวขอจูนก่อนขอจูนก่อนขอจูนก่อน เอาเพื่อน
เออ เอ้ยดูคนนั้นดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
คนนั้นเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมัน บั๊กเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มันเตียกา
สงสัยจะเต้นมา
เต้นดีบอย
เต้นบีบอยเหรอบีบอยเหรอ
เต้นดีบอยเต้นดีบอย
กระดูกหักกระดูกกระเดี่ยว
เต้นดีบอย
เฮ้ยหายละหายละ รีบไปเขียนเพื่อนหน่อยสิ
เอ้ยเร็ ว
ป้าไม่ยอมป้าไม่ยอมทอนรู้อยู่ป้าแรง บอกเลย
เอ้ยนี่ไง
ขอเลี้ยวแป๊บนึงแล้วกันนะมันเสียทรง ป้าขาแรงอยู่แล้ว ขาแรงอยู่แล้วป้าสบายมาก อะไรวะเข้ามาแล้วก็เป็นทางยาวๆ เฮ้ยอ้าวงั้นเอาเริ่ม
เอ้ย
ใครอยู่สีแดงจะได้เป็นคนเขียนด้วยอ้าว
เอา เอา
น้องทอนเข้าไปได้ไงเนี่ย ป้าว่าป้าวิ่งนำนะ เอาละไม่ยอม ไม่ยอมเรานี้ต้องไปไกลกว่าเดิมนะ เรานี้ต้องไปไกลกว่าเดิมนะ
โคตรตลกเลยอ่ะ
ตลกไง
เอาก็ดูดิดาที่เข็น
โอ้โห
ขาดุกดิกดุกดิกก็ตลก
จุกเลยยังความเขียนนะป้าประโดนไอ้เหล็กเฟืองเนี่ยฟันเฟืองเนี่ยจุกเลยอ่ะ
เออจุก
แอ๊กโอ้โห จุกเลย
แต่ตอนนี้นะครับ ผมได้ ทำการเข็น แล้วนะครับ
โอเคมาเลยป้าก็ไม่มีปัญหา จะเข็นป้าทั้งวันให้อ้วกแตกก็ไม่ได้โอ้โหจุกอีกแล้ว
แล้วตอนนี้นะครับ มีแต่ได้กันยาต่อยหน้ากันอยู่ ดิตะวันฉายตะวันฉาย
ตอนฉายอะไรอะไรมั่วแล้วมั่วแล้วตอนฉายอะไร
ตะวันฉาย ตะวันฉาย เห็นตะวันวัว
เพอเจอร์ เนี่ยป้าไม่อยากเรียกว่าเพอเจอร์อย่างนี้แหละ
แต่ตอนนี้นะครับผมก็ ด่านที่3ไม่ใช่เลยครับ
อะไร
ด่านที่2เลยครับ
จุดท้ายเหมือนเดิมเลย จริงๆน่าจะมีจุด checkpoint นะ
ที่อาจจะ checkpoint
จุดเช็ค ไม่จุดเช็คคือเราต้องมาเกิดที่เดิมอีกอันนี้มันต้องไปเริ่มใหม่เลยอะเริ่มไกลไปหน่อย ก็ถือว่าแบบ
ไปกิน
นี้ค่อนข้างยาก
ไปกิน
สบาย วิ่งตามรางง่ายเกิน มีอะไรยากกว่านี้
เอาไปดิ เอาทำไมอาป้าไม่ไปอาป้าไปอยู่นี่เลย
ดูขาอยู่ขามันดองแดง มาเลยลูก
โอเคไปได้แล้ว
นี่โอ้โห เสี่ยงนะเสี่ยงนะ แต่เราก็ผ่านมาได้เนี่ยรอบนี้ขอให้ถึงนู่นเลยนะ
โอเค
ไม่เพื่อนกิ้งเป็นลูกบอลเลย มีลูกเสียงตกใจเลย เฮ้ยก่อน
ทำไมมันไม่เป็นจอกับน้ำชอนอ่ะ
พักก่อนลูกเยี่ยมมากค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว เอ้ย
เอ้ยเอ้ยมีตดด้วยตด
เอ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนก็เหมือนยังไม่ค่อยเก่งเอ้ยระวังระวังระวังเฉียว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  เออเอา
ได้
ตกลงมาเองแค่ กำลังจะดีอยู่แล้วนี่ป้าป้าต่อแตงป้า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 แตง
เอ้ ย เอ้ยเอ้ย
วิ่งแรงเอ อมีคนเข้าอยู่คนเข้าอยู่ นี่อันนี้ดีกว่า
เอาอันดูดิ
ตีมือตีมือ
ไม่ได้อีกอันหนึ่ง
ตีมือทำไมไม่สนดีกว่าเอ้ยไม่เห็นไม่เห็นมองไม่เห็น โอ้คนสอง รอบนี้ก็สภาพสังขารมากเลยรอบนี้เอาจริงแล้วจะพาน้องชอนไปถึงจุดที่ไกลที่สุดให้ได้เลย
จุดหินใช่ไหมลูกมาดูหน่อยตรงไหน จุดหินใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนเป็นพันเนี่ย รอบนี้ท้าเสียไม่พลาดเลย ไปด้วยกันเลย
ลุย กิ้ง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 
นี่เดี๋ยวก่อนไหม
ป้าไปได้เลย
ขอแค่ท่าทาง ท่าทาง นี่นี่ นี่ไป ไปเลยปิดประตูให้เรียบร้อย ปึ๊บ ผมนี่ระวังนะลูกนะอันตรายนะ
อันตรายโคตรอันตรายเลยจะแบบ อันนี้จะผ่านไปได้ไหมเนี่ย
ฟ้าก็สอบต่อเนื่อง
ตั้ง ฟ้าที่เขียนไม่ได้เรื่อง
เออ
เอ้ยมันจะตกอยู่แล้วฟ้าเขียนไม่ได้เรื่อง ฟ้าเขียนไม่ได้เรื่องเลย
ใจเย็นลูก ให้ป๊าป๊าฝึกฝนก่อนดิ
วันเอา
พักก่อนเฮ้ยป๊ากระโดดสูงอะ คืออะไรอยู่ดีก็กระโดดสูงลองอีกทีดิ ไม่ได้ไม่ได้แล้วหรือว่าป๊าเก็บตัวน้องชอนหรือเปล่าแล้วกระโดดสูง เฮ้ยเฮ้ย หรือว่ามันเป็นแค่บั๊กเฉย
ไม่รู้
เอาละรอบนี้ป๊าไม่พลาดแน่ ระวังนะหนามมันเป็นดินสอเหรอน่ะ
เออไม่รู้
แหลมแหลมเปี้ยวเลย แล้วนี่ไม่เอ้ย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 
เออ
เรียบร้อยเลยตายคู่ เออสีแดงของป้าป้าขอสีแดงสีแดง
เอ้ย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  เอ้ยเด้
เออไม่ทัน
ให้เกิดเข้าพร้อมกันจะเป็นยังไง
เออ ไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็ต้องเข้าได้ ตัวอะไรตัวอะไร
อาบ้าก็
ยอมก็ได้ ลุย
เลย
มาแล้วต้องแข่ง
เด็กก็ชาวจังลงจบ อันนี้นะครับผมก็กำลัง
ลุยฮะน้องชายแข่งกับบ้านหนมนะ รอบเนี้ยป้าอยากไปให้ไกลที่สุดเลย อันนี้ป้าไปปล่อยให้น้องชายแล้วมีสมาธินะฮะเหมือนเขากำลังจะจัดแต่งจัดทรงอยู่ละ ว่าเขาจะได้ไหม รับเพชรอีกสักอันหนึ่งก่อนละกัน
นับไปตรงไหนอ่ะ
เอา นี่ไงข้างๆรางวัลนี่ไง มันที่กล่องของขวัญน่ะ
จริงด้วย เฮ้ย เฮ้ย ฟ้าตกเลยนะครับตอนนี้ อ้าวป๊าป๊า ขออยู่ไม่ได้เหรอ เอาเถอะเอ้ย เซ็งเลยโคตรเซ็งเลย ป๊าเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันเร็วจังอ่ะ มันเร็วจัง นักเลงด้วยต่อยมวย นักเลงจริงเปล่าเนี่ยฮะนักเลงเหรอ นี่หายไปเลยนี่วิ่งมาแล้ว นี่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 ตายเลย นี่ อันนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ ต่อยทีเดียวจะแตกไหมเนี่ยนี่ต่อยไม่แตก ตอนนี้ครับตอนนี้ผมกำลังจะกิ้งไปเลยนะครับ สุดา จุดจุดจ้า ถ้าไม่มันก็จะเสียงดังนะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะกิ้งไปนะครับ ฟาดเองเลยนะครับ นี่นะครับนี่คือขนมนะครับ
ป้ามาแล้ว
ตอนนี้นะครับ ฟาดไปให้นะ
มาเลยลูกมาเลย นี่ รอบนี้ป้าจะเอาให้ผ่านเลย นี่สบาย เดี๋ยวพักก่อนแล้วพักก่อนแล้วกัน สบาย
ตอนนี้ผมก็มาแล้วนะครับ ไอ้นี่นะครับมีคนกำลังดันผมอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
ขอมาสำรวจก่อนแล้วกัน เฮ้ยเสียวเสียวปุ๊บ ทีนี้พอโดนอีกรอบเป็นไงจุกไหมล่ะ
เอาป้าเขียนได้แล้วมันนานจัง
ใจเย็นดีขอเช็คไลน์ก่อน ใจเย็นๆนะค่อยๆ
อะไร ใจเย็น
เรียบร้อยผ่าน
มากัดไปแล้วไม่น่าเฮ้ย
เรียบร้อยบอกแล้วว่าจะมาให้ไกล สบายมากนี่ มาไกลกว่าเก่าฮะ เออ รถ เดี๋ยวลบก่อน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  โอเคโอ้โหหินมาอย่างแรง เดี๋ยววัดดวงเลยด้วยลุย
นั่นรถ
นี่ยอมแน่ โดนเยอะโดนเยอะได้ทีแล้วได้ทีแล้วได้เดียว พักก่อนพักก่อนพักก่อน ปาไม่พลาดแน่บอกเลยปาไม่พลาดแน่
ดันไม่ได้หรือว่า
ใจเย็นๆสิ
เอามันก็ต้องดิมันดันไม่ได้
เนี่ยดูดิ
แต่ก็ต้องดิมันดันไม่ได้อะอย่าเห็นไหมเนี่ย
เอ้าเฮ้ย เอ้า
ตกเลยเนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไม่มีทางไม่มี
เอา
ปาไม่ยอมปาไม่ยอม ว่าไงดีเนี่ย หืม ทำหน้าโกรธใส่พ่อด้วยนะ ดูหน้าดิอย่างเท่
หน้าใครอ่ะ
หน้าบ้าเนี่ยก็นั่งชอนเนี่ยอย่างไร
ทำไมไม่เข้าสักทีเนี่ยฮะ เข้าดิ
ดูหน้าลูกพ่อจ๋าหน่อย
ทำไมไม่เข้าไปอ่ะ เข้าแล้ว
เลย
เลย
ดูหน้าดู หน้า
Let's go ชาวเก่งวงกลม
มาลูกมา ไม่ความตั้งใจหน่อยนะ พ่อฟ้า เรียบร้อย ผม มั่นใจว่าชอนจะทำให้ผ่านได้นะ นี่มีการเล็งอะไรก่อนด้วยนะน้องชอนเนี่ย ถือว่ารอบคอบเออเพื่อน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  โอ้ย ชอนแล้วดีๆลูกขาปลาที่ค่อยต่องแต่งแล้ว ค่อยๆลูกค่อยๆขับไปไหนอ่ะ ตั้งหลักสไกลเลย เออตั้งหลักวิ่งใช่ไหมมีวิ่งใช่ไหม ค่อยๆลูกค่อยลูกค่อยๆเออ พักก่อนได้พักก่อนได้ ไม่รู้จะถึงไหนเนี่ย เล่นทั้งวันไม่รู้ผ่านหรือเปล่าในแบบนี้เนี่ย เออ อ๋อเฮ้ยหันหลังขึ้นเหรอ เออเข้าท่านะ เออ เออมีสูตรนะเห็นถอยหลัง เป็นไปได้นะ เออ เพื่อนมาใครเนี่ย เออ เอา เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวคืออะไร